ในยุคที่การค้าโลกมีการเปลี่ยนแปลงขั้นรุนแรง เกิดความไม่มั่นคงในธุรกิจสูง ดังนั้นความอยู่รอดของผู้ประกอบการในปัจจุบัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเฉพาะขนาดของธุรกิจและทรัพยากรที่มี แต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวให้เท่าทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่า สถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่ หรือ New Economy Academy NEA เป็นหน่วยงานภายใต้การดำเนินงานของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ มีภารกิจหลักคือ การพัฒนาผู้ประกอบการไทย ให้สามารถดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างนักรบทางธุรกิจที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอย่างเข้มแข็งในยุค New Normal NEA เล็งเห็นความสำคัญของการกระจายความรู้สู่ทั่วประเทศ ภายใต้แนวคิด Sharing Knowledge เท่ากับ Sharing Economy เพราะเราเชื่อว่าคนไทยทุกท่านคือทรัพยากรอันทรงคุณค่าที่สุดสำหรับประเทศ ดังนั้น NEA จึงจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพที่ครอบคลุมทั้งระบบการเรียนการสอนออฟไลน์ในแบบห้องเรียนทั่วไป จนถึงระบบการเรียนการสอน e-learning ผ่านระบบดิจิทัล เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงได้ทุกที่และทุกภูมิภาคทั่วประเทศ หลักสูตรของ NEA เน้นการพัฒนา 4 ด้าน ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ ดังนี้ 1. หลักสูตรความรู้พื้นฐานด้านการค้าระหว่างประเทศ ความรู้เบื้องต้นในการประกอบธุรกิจส่งออก พัฒนานักส่งออกรุ่นใหม่ Young Exporter from Local to Global หรือ YELG เทรนด์สินค้าและแนวโน้มตลาดในงานแสดงสินค้า เจาะลึกโอกาสด้านการค้าในต่างประเทศ เปิดโลกการค้ากับทูตพาณิชย์หรือ Export Clinic 2. หลักสูตรการสร้างช่องทางการตลาด ครบเครื่องเรื่องการค้าออนไลน์ e-Academy หลักสูตรการเรียนการสอนผ่านระบบดิจิทัล 3. หลักสูตรการสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ส่งออกและเครือข่าย ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ผู้ส่งออกอัจฉริยะ Smart Exporter ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด สร้างพี่เลี้ยงทางการค้า Train the Trainers พัฒนา SMEs ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตร 4. หลักสูตรสร้างมูลค่าเพิ่มและธุรกิจกระแสใหม่ 60 plus ค้าออนไลน์ขายทั่วโลก ยกระดับผู้ประกอบการสู่เศรษฐกิจกระแสใหม่ Upskill and Reskill Smart Content มาร่วมเรียนรู้หาโอกาสทางการค้า พัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนไปกับ NEA สถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่ เพื่อร่วมสร้างอนาคตประเทศไทยไปด้วยกัน